คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนก่อนเที่ยงของวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเจาะเลขรวยนะครับแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยผมแอดมินคมสันเป็นคนดำเนินรายการครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีแนวทางมานำเสนอสามแนวทางนะครับเริ่มจากแนวทางแรกก็คือเลขสิงห์ยนต์ครับท่านผู้ชมพี่สิงห์ยนต์ทักเข้ามานะฮะบอกว่าแอดคมสันอายากหลายแนวเลยบ่ได้วิเคราะห์เลขให้แอดคมงวดที่แล้วขอโทษได้หลายว่าสันครับงวดนี้จักสิแมนบ่แมนน้องลองเบิ่ง เก้าหกแปด ห้าหนึ่งสี่ หกศูนย์สอง ตามนี้เนื้ออย่าว่ากันครับขอบคุณไอสิงห์ยนต์ได้หลายเด้อครับคือแบบนี้ครับท่านผู้ชม เลขพี่สิงห์ยนต์ทางด้านซ้ายมือนั้นน่ะท่านให้ผมมาครั้งแรกนะฮะครั้งแรกเลยท่านให้งวดที่เป็นสลากสัญจรนะครับถ้าใครที่ติดตามในทางในช่องเจาะเลขรวยก็อาจจะจำได้ครับนะผมทวนให้นะฮะท่านให้ผมมางวดแรกคืองวดวันที่หนึ่งกันยายนหกเจ็ดงวดนั้นสัญจรที่ร้อยเอ็ดนะฮะท่านให้มาเจ็ดเก้าหกและก็แปดเก้าหกนะครับผลเลขบนออกหกศูนย์หกเลขล่างออกเก้าสี่ครับแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งนะฮะมันออกหนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หกเลขรางวัลที่หนึ่งมีเลขเก้าถึงสองตัวและก็เลขหกถึงสองตัวนะครับผมมองว่าเลขเด่นของพี่สิงห์ยนต์นั้นน่าสนใจฮะเกือบเป็นเก้าหกของท่านนะฮะงวดใหม่ทางด้านขวามือครับนะฮะงวดที่ผ่านมาสิบหกกันยายนท่านไม่ได้ให้นะฮะท่านบอกว่าท่านยุ่งติดธุระหลายอย่างเลยไม่ให้ไม่ได้ให้เลขผมมางวดใหม่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดครับเลขสิงห์ยนต์ครับเก้าหกแปด ห้าหนึ่งสี่ หกศูนย์สองสิงห์ยนต์ตามนี้นะครับผมเอาละฮะแนวทางที่สองครับไปดูกันว่าเป็นแนวทางจากใครครับเป็นแนวทางเลขจากช่างดุลนะครับช่างดุลเป็นใครช่างดุลเป็นเพื่อนผมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมหาช่างดุลก่อนนะฮะแป๊บนึงช่างดุลนี้เป็นเพื่อนเพื่อนผมครับ ช่างดุลเป็นเพื่อนอ่าผมสมัยเรียนนะฮะ สร้างดุลนี่เพื่อนสิหมานเลขดูครับพี่น้องผมก็เลยถามเพื่อนว่าสร้างดุลได้เลขหรือบ่งวดนี้อ่าสร้างดุลเลยบอกว่าเขาได้เลขแล้วเด้องวดนี้แอดมันอ่าเขาเพื่อนจะเอิ้นผมว่าแอดนะงวดนี้เจ็ดหนึ่งสี่กับหนึ่งสี่ลองเบิ้งลองเบิ้งกันครับผมก็บอกเคเคเพื่อนนะครับเอาละฮะนี่คือเลขจากช่างดุลนะครับ แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม แป๊บนึงนะครับผมเตรียมกระดาษอยู่ครับ ทางด้าน ซ้ายมือนะฮะ ทางด้านซ้ายมือเป็นเลขช่างดุลครับ เจ็ดหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งสี่ในงวดหนึ่งตุลาคมนี้เมื่อผมนำเลขของช่างดุลมาเทียบกับทางด้านขวามือเลขของสิงห์ยนต์สองท่านนี้จะชนกันที่เลขหนึ่งสี่นะครับ คือช่าง สิงห์ยนต์นะให้ห้าหนึ่งสี่ ช่างดุลให้เจ็ดหนึ่งสี่ถ้าตัดออกมาจะชนกันที่หนึ่งสี่นะครับ เอาละฮะนี่คือสองพันธมิตรของผมไม่ว่าจะเป็นสิงห์ยนต์และก็ช่างดุลขอบคุณทั้งสองท่านนะครับมีแนวทางสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับท่านผู้ชมก็คือแนวทางจาก FC ชลบุรีครับ แป๊บนึงนะครับผม อ่านะฮะผมหาก่อนนะครับนะเขาบอกว่าติดตามนะฮะ ติดตามนะฮะติดตามแอดคมสันมานานนั่นเองนะครับนะฮะตั้งแต่อยู่ชลบุรีผมก็เคยคุยกับกับท่านแล้วนะฮะนะรู้สึกว่าน่าจะเป็นน้องนะเนี่ยท่านเป็นน้องผู้หญิงนะเนี่ยเคยติดตามแอดคมมานานจ้านะครับติดตามแอดคมตั้งแต่อยู่ชลบุรีติดตามแอดมานานนะครับท่านบอกว่างวดที่ผ่านมานะแนวทางได้เลขหกชุดเด่นศูนย์ หนึ่ง สองมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเข้าหกสองจ้าเข้าหกสองบนนะครับงวดนี้นะครับบอกว่าเด่นศูนย์ หนึ่ง สองอีกแล้วมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เอฟ ซี ชลบุรีนะครับนะลุ้นนะครับท่านก็บอกว่าให้ลองดูลองฝาก เอฟ ซี แอดคมดูผิดพลาดขออภัยนะฮะผมก็ขอบคุณไปนั่นเองนะครับนี่คือแนวทางนะฮะของ เอฟ ซี ชลบุรีครับท่านผู้ชม นี่ฮะแนวทางของ เอฟ ซี ชลบุรีนะครับนะฮะหนึ่งตุลาคมหกเจ็ดครับท่านผู้ชมครับเด่นศูนย์ หนึ่ง สองมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองผมเห็นแนวทางจาก เอฟ ซี ชลบุรีผมนึกถึงคุณแม่แมวเลยครับนะถ้าใครที่ติดตามแนวทางในช่องเจาะเลขรวยนะครับก็อาจจะจำได้ข้อมูลทางด้านซ้ายเป็นข้อมูลของคุณแม่แมวนะครับเป็นแนวทางเลขบนครับจะชนกันที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองแล้วก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองนะครับคุณแม่แมวนั้นไม่มีเจ็ดหนึ่งแต่ว่า เอฟ ซี ชลบุรีนั้นมีเจ็ดหนึ่งจะชนกับคุณแม่แมวในทิศทางเลขบนนะครับเอาละฮะขอบคุณทุกแนวทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสิงห์ยนต์ช่างดุลและก็ เอฟ ซี ชลบุรีนั่นเองนะครับสามีกรนะพี่น้องเด้อนำแนวทางมาฝากกันสามีกรครับโชคดีโชคหมานสุขสุขคนครับสวัสดีครับ